30 บทเรียนไว้เตือนตัวเองในวันที่ขาดสติ 1. จงยึดมั่นในความดีแต่ควรทำดีให้ถูกคน 2. ให้ใจใครไปอย่าคิดว่าจะได้กลับคืนทุกคน 3. คำสัญญาเป็นเพียงลมปากเชื่อถือไม่ได้ 4. อย่ายุ่งเรื่องใครถ้าเขาไม่ได้ยุ่งเรื่องของเรา 5. ดีให้พอดีบางคนไม่ได้เห็นเราดีแต่เห็นเราโง่ 6. คนที่น่านับถือคือคนที่รู้จักให้เกียรติผู้อื่น 7. เวลาเปลี่ยนไปทุกอย่างเปลี่ยนแปลง 8. พ่อแม่ผู้เลี้ยงดูเราไม่มีเพิ่มแล้ว 9. ร่างกายเราไม่มีร่างที่สอง 10. เวลาและหัวใจไม่มีวันหยุดเดินหยุดคือตาย 11. ใครดีกับเราจงดีกับเขา 12. ใครไม่ดีกับเราก็อย่าเสียเวลาด้วย 13. ช่วยคนอื่นมันดีแต่อย่าให้เกินกำลัง 14. เรามีทุกข์สุขในแบบของตัวเองทุกคน 15. หัวใจที่คาราคาซังมันไม่เคยมีความสุข 16. หัวใจเรามีพื้นที่จำกัดอะไรไม่เป็นประโยชน์เคลียร์ออกบ้าง 17. เพื่อนแท้คือคนที่เหมือนเดิมทั้งต่อหน้าและลับหลัง 18. ไม่พอใจมีเท่าไหร่ก็ไม่มีความสุข 19. ชีวิตที่ไม่เป็นตัวเองยังไงก็เหนื่อย 20. ในชีวิตที่ขาดสติก็เตรียมรอรับความทุกข์ที่ตามมา 21. คนแต่คนไม่เหมือนกันเปรียบเทียบกันไม่ได้ 22. คนที่อิจฉาริษยาคนอื่นชีวิตเขาเต็มไปด้วยทุกข์ 23. อนาคตวางแผนได้แต่จงเอาตัวเองอยู่กับปัจจุบัน 24. ไม่มีใครรักเรามากไปกว่าครอบครัว 25. จำคนที่อยู่กับเราในวันล้ม เพราะเขาใช้หัวใจอยู่กับเรา 26. เรามีแบบเดียวในโลกเห็นคุณค่าความสำคัญตัวเองได้แล้ว 27. เป็นในแบบตัวเองเลิกพิสูจน์ตัวเองกับคนอื่น 28. อะไรสุดมือสอบก็ปล่อยมันไป 29. อะไรที่ไม่ใช่ก็จงอย่าไปฝืน 30. อย่ารอความสุขในอนาคตแต่จงทำวันนี้ให้มีความสุข